วันนี้พาทุกท่านมาชมการแข่งขันฟุตบอลการกุศลนัดพิเศษ ร่วมน้ำใจต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ เจ็ด ที่สนามธูปะเตมีย์ กองทัพอากาศ ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีครับ ที่จะมาพบกันระหว่างทีมสมาคมผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์วิทยุและโทรทัศน์ส่วนภูมิภาค ที่จะมาฟาดแข้งกับทีมคณะตลกเหยิน scorpion คนหน้าเหมือน ในการจัดการแข่งขันในวันนี้ ได้มีท่านพลโทอนันต์เครือแก้ว ผู้ดำเนินงาน ซึ่งเป็นประธานจัดการแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้ และพลตรีขวัญชาติไขแสงที่ปรึกษาโครงการ พร้อมกับนายศักดินารักอุดมการณ์หรือป๋าแหงมครับเจ้านาย เป็นผู้นำทัพของสมาคมผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์วิทยุและโทรทัศน์ส่วนภูมิภาค โดยวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันในวันนี้เพื่อหาทุนจัดซื้ออุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนที่ยังขาดแคลน เราไปดูไปชมบรรยากาศในการแข่งขันฟุตบอลในวันนี้แบบติดขอบสนามด้วยกันครับ
วัตถุประสงค์ของเราก็คือเหมือนเดิม คือเราต้องการที่จะส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงด้วยการเล่นกีฬา เพื่อห่างไกลยาเสพติด แล้วก็นอกจากนั้นเราก็จะช่วยเหลือ การกุศลต่างๆตามที่เขาร้องขอมา เราก็ได้จัดการแข่งขันกันมาแล้วหลายครั้ง แล้วก็ประสบผลสำเร็จที่ว่าได้รับการสนับสนุนจาก บุคคล บริษัทห้างร้านต่างๆที่ได้ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลเรามา เห็นถึงความสำคัญของ การแข่ง การออกกำลังกายและก็ การต้านยาเสพติดอันนี้ประชาชนเขาเห็นด้วย แล้วก็ให้การสนับสนุนเรื่อยมาตลอดเช่นตัวอย่างครั้งนี้มีของบริจาคมาเยอะแยะเต็มไปหมด มีทั้งบริจาคเงินบริจาคสิ่งของ ก็ เป็นที่น่าชื่นชมยินดีว่ากิจการของเราที่เราทำเนี่ยงานที่เราทำเพื่อส่วนรวมนี่แหละ เราเดินทางมาถูกต้องแล้ว ก็ขอขอบคุณบรรดา ห้างร้านที่ได้ให้การสนับสนุนและบุคคลที่ ให้การสนับสนุนใน กิจการของเราตลอดมา ก็ขอบคุณครับ
สำหรับทีมงาน Scorpion เป็นไงบ้างครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ครับผมก็ตัวแทน ของตลกเหยินสกอร์เปียนนะครับ หรือตลกหน้าเหมือนหน้าคล้ายนั่นเองนะฮะ ก็ครั้งแรกนะครับก็ยินดีครับนะผม อยากให้โครงการนี้ อยากให้โครงการนี้นะครับ ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้น้องๆเด็กๆนะที่ด้อยโอกาสหรือว่าที่ไม่มีโอกาสนะเข้ามา ได้รับการสนับสนุนจากพวกเรานะฮะโดยมีท่านประธานนะครับก็ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะฮะแล้วก็ท่านป๋าแหงมอีกคนนะฮะที่จุดประกายโครงการนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับที่ไม่ได้เกิด เอ่ยชื่อก็ดีนะฮะ ผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับน้องๆหนูๆที่ไม่มีโอกาสนะฮะครั้งนี้นะครับก็คงจะได้โอกาสนะฮะทีมงานตลกเหยินสกอร์เปียนก็ มาช่วยกันเต็มที่นะฮะมาช่วยกันก็พร้อมที่จะ ออกกำลังกายไปด้วยกันนะอันนี้ก็ขอฝากน้องๆหนูๆทุกคนนะครับที่ ได้มีโอกาสนะได้รับสิ่งของไปก็ขอให้ ทำตาม ออกกำลังกายกันแล้วก็สนุกสนานให้เต็มที่นะครับนะแล้วก็อีกอย่างก็ใครที่อยากได้ก็ขอมาใช่ไหมป๋า
ใช่ครับ
ให้ขอให้
เราจะไปเตะทั่วทุกภูมิภาค
ทั่วภูมิทุกภูมิภาคเลยนะใกล้ไกลเราไปหมดนะก็ขอให้ เอาตามนี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงครับฟิตซ้อมมาดีไหมครับท่าน บิ๊กป้อมครับ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้อย่างเดียวท่าน
คือ วันนี้นะครับ บอกทีมตรงข้ามนะครับ เตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับนี่กัปตันทีม วันนี้ผมเต็มที่ครับยังไงผมก็ชนะอยู่แล้วนะครับอายุรวมกันกับเขาทีมเขานี่ เราชนะแน่นอนครับ
อ่า
เห็นรถไอ้หนึ่งหกหกเก้ามา รออยู่นะ
เรียกรถหนึ่งหกหกเก้ามารอด้วยนะครับ
นี่นี่นี่เล่นกันจริงๆนะครับ
จริงครับจริง
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าอ๋อพอลงจากเวทีแล้วเป็น เห็นเป็นศิลปินแล้วก็เล่นหลอกๆไม่ได้นะ
ไม่ต้องครับวันนี้เต็มที่เลยครับเต็มที่เลยคอย บอกทีมงานด้วย ขอยาดมให้ด้วยนะ
อย่าดม
นะพี่ตู่ครับบอกหน่อยได้ไหมครับว่าสำหรับภูมิภาคอื่นเราก็จะตระเวนไปรอใจนิด
ครับภูมิภาคอื่นเราก็จะไปนะครับนะขอให้ท่านติดต่อแล้วก็ติดตามพวกเรานะครับ ก็ขอมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวจะมี ที่อยู่ให้นะ
ครับผม
เราจะไปทุกที่สำหรับไปช่วยเหลือสังคมนะครับโดยการนำของท่านประธานแล้วก็ป๋าแหงมแล้วก็ผู้สื่อข่าวหลายๆช่องด้วยนะครับ
ครับอ่ะพี่อ่านชื่อให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าวันนี้เราบริจาคให้ใครบ้างลุงป้าชื่อหน่อยอ้าว
นี่
อ้าวให้พี่อ่านเลยผมจะ
มาแล้วครับ
เออ
โรงเรียนวัด บางกอบัว
บางกอบัวนะครับ
คริสราชบูรณะ โรงเรียน วัดสว่างอารมณ์ โรงเรียนวัดสิริจันทาราม โรงเรียนวัดยางหัก โรงเรียนวัดบ้านไร่ประชานุกูล
ครับ
อาจจะอ่านไม่คล่องหน่อยนะฮะเนื่องจากว่าเพิ่งจบอนุบาลมานะฮะ
วัน
ใช่ครับ
ครับ คือผมก็อ่านอย่างไม่รู้ไม่รู้ครับ
เออทำมาหากินกูได้ตลอดแหละกูเชื่อเลยจริงไหมท่านนายก
อ้าวโอเคทีมปางแอมเสร็จอ้าวทีมหน่อย นิ่งหน่อยนิ่งหน่อยเอาภาพ อ่า อย่าเคลื่อนไหวอย่าเคลื่อนไหว สาม
ขอบคุณครับ แล้วนะครับตอนนี้ฝ่ายเขียวครับโดยคุณตึงส่งให้กับอนุเทียมนะครับอนุเทียมไล่ไปแล้วนะครับแต่ถ้าสีเหลืองนะฮะเผาๆหน่อยนะฮะ นะครับลุงแก่แล้วลุงแก่แล้วหาแหงส่งไปแล้วฮะนะครับส่งให้แก่นักกีฬาตัวน้อยเบอร์สิบเบอร์สิบ
ป๋าป๋าไม่ต้องพูดผมบอกนะป๋านะ
ครับผม นะฮะเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนตัวขึ้นเรื่อยๆนะฮะเปลี่ยนตัวเรื่อยๆนะครับใครเปลี่ยนตัวยกมือเลยนะฮะเปลี่ยนตัวยกมือตอนนี้ฝ่ายเหลืองกำลังบุกอยู่ครับป๋าแหงปล่อยลูกให้หลุดไปครับ ภาคเลยแล้วกันนะครับนะฮะครับผมนะฮะเพื่อให้มีสีสันนะครับนะครับตอนนี้ลูกออกหลังไปจาก ทางฝ่ายสีเขียวนะครับ
หลังหลังสีขาวนี่ต้องเล่นแรงมากนะหลังนะ
อ่าใช่เอานะครับรบกวนเล่นเบาๆหน่อย เล่นเบาๆหน่อยนะครับ นะฮะเอาฝั่งทาง นะสีเขียวด้วย นะครับอ่าตอนนี้กำลัง เสื้อสีเขียวมาพี่เอาเดี๋ยว
จะมีการเปลี่ยนนะเปลี่ยน
มีไหมพี่มีไหม เสื้อมีไหม ดูดูดูท่าของผมด้วยนะครับที่ผมตอนแรกพี่
เฮ้ยแย่งนะอย่าไปแย่งนะ
อ่า อย่าอย่าอย่าไปแย่งเขาอย่าไปแย่งเขาปล่อยปล่อยไป ปล่อยไป ปล่อยไป เฮ้ย โอ้ ไม่รู้ไม่รู้อ่าครับอ่าตอนนี้กำลังเข้มข้นครับนะครับสองประตูต่อศูนย์ยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะ ครับเอ้ยไปดูนะครับเป็นไงล่ะ แล้วหมดนะ ไอ้เนี่ยใช้แต่เสียง ไอ้ไอ้ซีไอ้ซีแดงใช้แต่เสียงที่ไหน เสียงดังมากเสียงดังเหมือนดนตรีเลยใช้เสียงอย่างเดียว ขอให้มันฟังดีสักเรื่องเลย โอ้โหท่าเลยท่าเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไมอย่างนั้นเนี่ย ได้กักลูกไว้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วยังไงครับโอ้โหติดคนเหลืองครับอยู่สีเขียวฮะ ป๋ายิง เอาอีกแล้ว เอาแล้วครับ เอาละหัวสีเหลืองกำลังดันดันขึ้นมาถึงข้างหน้าแล้วโอ้โหไม่เข้านะฮะติดไหม อ่าถึงทางสีเหลืองอยากได้เสื้อมาตรงนี้เลยนะครับ อ่า อ่าเสื้อสามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้นะนะครับผมนะฮะ แต่งเรื่องเป็นการกีฬานะตอนนี้ทีมไป เลยโอ้ยสามประตูต่อศูนย์